โอ้ my gosh วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันครับ แทนแทนแทนเป็นเครื่องบิน รบนะครับ ของประเทศไทย ใช่ไหม ใส่ปีกเข้าไปครับเดี๋ยวดูนะครับว่าใส่ปีกเข้าไปแต่ผมว่ามันเหมือน UFO มากกว่าเนี่ย เพื่อนว่ามันเหมือนอะไรนะครับ โอ้ยใส่ยากจังเลยนี่ใส่มาแล้วครับเราจะมีทั้งหมด5ส่วนนั่นเอง นี่นะครับ4แล้วนี่ก็5นะครับ ไป ว้าว ส่วนตัวต่อไปเป็นอะไรครับ ม้านะครับม้า
Horse.
แบคิโอซอรัส
Brachiosaurus.
Dog สุนัข
Dog.
ไดโนเสาร์พ่นพิษ
Dilophosaurus.
จักรยานยกล้อ โอ้ยดูสิครับมันยกล้อเลย ตัวนี้แหละครับ เป็นเจ้าวัว
Cow.
วัวเต้น และตัวนี้ก็เป็นวัววิ่ง วัวเต้นกับวัววิ่งนะครับ มังกรสองหัว
Dragon.
มังกรสองหัวสไปโนซอรัส
Spinosaurus.
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย